ก็สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มากับช่องกิยูชิโนกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มาแนวไม่ใช่วิดีโอสั้นบ้าง จะมาทำ ห้า อันดับข้อสันนิษฐานแปลกๆของซึยูริคานาโอะกันนั่นเอง พร้อมแล้วไปดูกันเลย
ไอ้คนเศร้ามองไม่แก่เข้ามาก็ยิ้มได้ เมื่อก่อนอะไรก็ร้องไห้ เขาจะขอสัญญาไม่ทิ้งแก
อันดับที่ห้า คานาโอะอาจเป็นผู้ชาย ข้อสันนิษฐานนี้อาจเป็นความจริงก็เป็นได้ เพราะคานาโอะอาจเป็นผู้ชาย แต่เขาสืบทอดปราณบุปผาของคานาเอะ ซึ่งเป็นเกี่ยวกับดอกไม้ และหนำซ้ำชื่อนามสกุลของเขาก็เหมือนผู้หญิงอีกด้วย ทำให้คานาโอะโดนล้อว่าเป็นตุ๊ด สร้างความอับอายและกระทบจิตใจของคานาโอะเป็นอย่างมาก ทำให้คานาโอะลองจินตนาการดูว่าถ้าเขาเป็นผู้หญิงก็คงไม่โดนล้ออย่างนี้ และคานาโอะเวอร์ปัจจุบันที่เราเห็นก็คือจินตนาการของคานาโอะร่างผู้ชายนั่นเอง อันดับที่สี่ อาโออิอาจไม่มีอยู่จริง หลายๆคนคงบอกว่าอันนี้ควรไปอยู่ในหมวดหมู่ตัวละครอาโออิมากกว่าไหม เอาจริงๆก็อาจอยู่ในหมวดคานาโอะได้เหมือนกัน ก็คือหลังจากชิโนบุและคานาเอะรับเธอมาเลี้ยง ถ้าคฤหาสน์ผีเสื้อมีแต่เด็กสาวทั้งสามคน คือซูมิ คิโยะ และนาโฮะ แต่ไม่มีอาโออิ คานาโอะก็เหมือนอยู่ตัวคนเดียว เพราะอายุไม่เท่ากันอาจคุยไม่ถูกคอ คานาโอะเธออาจรู้สึกเหงา เลยจินตนาการเพื่อนสาวขึ้นมาคืออาโออิ ซึ่งข้อสันนิษฐานนี้จริงๆไม่มีทางเป็นไปได้แน่นอน เพราะก็มีหนังสือนิยายเล่มที่ทั้งสองไปซื้อยาด้วยกัน และหลักฐานอื่นๆที่พบว่าเธอมีตัวตนอยู่จริงในการ์ตูนเรื่องดาบพิฆาตอสูร ดังนั้นนี่ก็เป็นแค่ข้อสันนิษฐานเท่านั้นนะ อันดับที่สาม คานาโอะอาจไม่ได้รักกับทันจิโร่ เราก็จะสังเกตว่าหลังจากคานาโอะดิเหรียญและกุมมือกับทันจิโร่ คานาโอะก็เริ่มมีใจให้กับทันจิโร่ ซึ่งตอนแรกก็ดูเหมือนจะไปชอบเขาฝ่ายเดียว แต่ตอนจบไปมีลูกมีหลานกันเฉย แต่ถ้าเกิดสองคนไม่รักกันล่ะ เนื่องด้วยทันจิโร่มี skill พระเอกสูง ขนาดไปสู้กับมุซันปกป้องทุกคนหลายรอบยังไม่ตาย ในขณะที่เสาหลักตายเป็นเบือ รอดสองคนเท่านั้น นั่นก็หมายความว่าถ้าทันจิโร่ไม่มี skill พระเอกและรอดจนไปถึงต่อสู้กับมุซัน แต่ไปตายในศึกมุซัน ถ้าให้เดาคือคานาโอะก็คงจะโสดจนตายเลย เพราะอาจฝังใจที่คนรักตายไป และกลายเป็นคนเก็บตัว เพราะสูญเสียทั้งพี่สาวสองคนและคนที่รักไป เธออาจกลายเป็นคนเงียบขึ้นและไม่ได้รักกับเทนจิโร่ก็เป็นได้ อันดับที่สอง คานาโอะอาจถูกขายให้กับคนอื่น หรืออยู่ที่โสมมที่เดิม ที่โสมมที่ว่าก็คือที่ที่เธออาศัยอยู่ก่อนที่ชิโนบุและคานาเอะจะรับเธอไปเลี้ยง เธอจะอยู่ที่แบบนั้นต่อไป จนมีลุงหัวโล้นไปขายให้คนอื่น โดยที่คานาเอะกับชิโนบุไม่พบเธอ เธอโดนใช้งานและทำร้ายต่างๆนานา เธอเลยคิดถึงว่าถ้ามีคนใจดีมาเก็บเธอไปเลี้ยง เธอจะมีชีวิตแบบไหนกันนะ เนื้อเรื่องในอนิเมะและมังงะที่มีบทของคานาโอะโผล่มา ก็คือจินตนาการที่เธออยากให้เป็นจริงนั่นเอง แต่น่าจะไม่นับฉากเศร้าๆนะ แต่นี่เป็นเพียงข้อสันนิษฐานของเจ้าของช่องเท่านั้น งดดราม่าเด้อ อันดับที่หนึ่ง คานาโอะอาจไม่มีอยู่จริง คานาโอะอาจไม่มีอยู่จริงๆเลยตั้งแต่แรก หรือคานาโอะอาจเป็นเพียงความคิดของใครบางคนที่จินตนาการมันขึ้นมา นึกคิดมันขึ้นมา เพื่อให้รู้สึกสนุกกับเนื้อเรื่องของตน ตัวข้อของช่องก็เป็นไว้เหมือนกันในลักษณะนี้ หรืออาจเป็นเพียงความฝันของใครบางคนเท่านั้น ย้ำนะว่าทั้งหมดที่กล่าวมาเป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของเจ้าของช่องเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาร้ายแต่อย่างใด เออเจ้าของช่องก็เจ้าคานาโอะเหมือนกันนั่นแหละ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ถ้าชอบคลิปลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ บายครับ